สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานไปกินพาเที่ยวครับ มาเด้อหิงน้องยกเข้ามาเนาะยกกับข้าวมากินพร้อมกัน เห็นมาดูแต่หนังบ่าวเหนือดูกินข้าวเนาะนี่หิวเด้แซ่บ มาวันนี้มากินข้าวน้ำบ่าวเหนือครับ ซุปหน่อไม้ยำหน่อใส่น้ำปูเป็นภาษาภาคเหนือนะครับแม่สาวอีสานล้อละสาวอีสานกินเลยโอ้นะหิวข้าว
อืม อืมอ่ะอืม
บ่ายโมงครึ่งวันนี้บ่าวเหนือกับสาวอีสานตื่นกี่โมงเลยสาวอีสาน
อืม ยังจะเที่ยงอ่ะ
นะครับ บ่ายโมงครึ่งพอดีเลย อันนี้นี่คนอีสานหูจักอะเนาะ กรุงเทพรู้จักอยู่
อืม
ตรงคนภาคเหนือหูจักหมดอันนี้ยำหน่อใส่น้ำปู นี่ก็ดีครับคลิปก่อนนะเนี่ย ไก่อบเกลือสมุนไพรอ๋อแบบนี้มันง่ายนะ
อืม
โอ้อร่อยอันนี้นะ มันนี่ผมมีปลาดุกปลาดุกปลาดุกมีอยู่แต่เปลี่ยนไปอยากกินทอดแล้วก็มะระขี้นก แล้วก็ผักครับนี่ผักแพรว ผักไผ่ที่บ่าวเหนือปลูกไว้นะครับนี่ นี่ นี่ผักสปะในสาวสารเนาะ
อืม
มาเด้อ บอลมาชิมดูก่อน แถบสาวสารรอแล้วสาวสารกินไม่ไปสองสามคำแล้ว หิวเข้า
อยู่ไหนทำแล้ว
ก็เข้าคำเปิดๆไปมีเลย อือหือ โอ้คำเปิดแล้วไปกันสาวสารนั้น
เอ้ย
คำใหญ่เราไปกัน
กินเชียเดี๋ยวอิ่มสามคำ
อือ อร่อย ผักแพรว ผักไผ่ มี นี่เหรอ ใบขิง เนาะ สุดยอดเลย ไก่สมุนไพร อืมครับ ใช่ป่ะ
อืม
เลียมือพ่อ
มีเล็บรุดแน่งานนี้ <laughs> กินข้าวแซ่บหลายเลี้ยมือหลายเล็บหลุด
ถ้าเป็นนออย่างเหรอ นอไผ่ปลาบ้านเขานั่นไปเส้นไปเส้นเอานั่นยิ่งจะอร่อย
อ่อน
อืม
แซ่บจัง
อืม
พี่เพิ่นว่ามันลายขี้นกพี่เพิ่นลองกินเบิ่งแล้วมันขมคักเพิ่นกินบ่ได้
ไปโอ้กินง่าย
หลายฮะ
ครับ
มันเป็นคนละพันธุ์กับบ้านเฮาบ้านเฮามันเป็นพันธุ์น้อยๆแม่นบ่
อืม
เออน้อยๆมันอยากขมแน่เนาะ
ผม
อันนี้บ่ขมปานใดดอกจ้ะ สาวอีสานกินได้เนี่ยคือบ่ขมแต่ถ้าผักสะเดาน่ะสาวอีสานบ่กิน ขมคักขมแน่
อืม
อืม
ครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะอย่างง่ายๆถ้าเรากินแต่น้ำมันแล้วเราบ่อยากกินน้ำมันเราก็มาอบแบบนี้ อบคลุกสมุนไพรคลุกเกลือจ้ะไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แต่เกลือ
โอ้หนังไก่ อืม มันของเราหรือสาวสาม
เออ
หนัง ครับ ผมก็หิวข้าว
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
ไม่พูดมานานแล้วหรอก อืม
เมื่อวานมีพี่ๆน้องๆเข้ามาใหม่ตั้งหลายคนเนาะ บอกว่ามาติดตามเพจบ่าวเหนือกับสาวอีสานที่เข้ามาดูคลิปนี้พี่จินนี่แนะนำมาเนาะ นางกับพี่ บ่าวเหนือกับสาวอีสานเนาะก็ขอบคุณพี่จินนี่ด้วยเด้อจ้าที่แนะนำแฟนคลับมาให้เนาะ
ถ้าพี่จินนี่โชว์แซ่บได้ดูอยู่นะครับ
อืมขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
เอ้ยฮักเอ้ยฮักถ้ามีโอกาสคงได้เจอกัน
อืม อืมบ่าวเหนืออีสานสาวอีสานก็ชอบพี่จินนี่เนาะ
แก อืมชอบมากๆเลยขนาดทำคลิป YouTube เหมือนกันนะเนาะ
อืม
แกแกอยู่ โอ้แกอยู่ประเทศที่นี่ประเทศที่หรูเมืองกรีซครับอยู่ไกลกัน
ไกลกัน <laughs> น้ำใดมันจะได้พ่อกันนะ
ก็ถ้ากลับไปประเทศไทยไปละเดี๋ยวนี้บ่าวเหนือก็อยู่เกาหลีอยู่
อืม อืม ขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะ
ขอบขอบคุณมากๆนะครับพี่จินนี่โชว์แซ่บนะครับ มีคนไปเขียนมา เอฟ ซี คนใหม่เข้ามาไปเขียนว่ามาจากพี่จินนี่โชว์แซ่บอะไรอีกก็
แนะนำมา
แนะนำมานะครับ
น้องทั้งสองกับเบิ้งพี่เจนนี่เสมอจากหัวเสมอ
ผมชอบแก
อืม
แกพูด
คนลำบากเหมือนกันเนาะ
อืม แกพูดตลกพูดอะไร
ยิ่งตอนที่แกพูดถึงว่าชีวิตเมื่อก่อนเนาะ
อืม
ชอบ
อืมอร่อย แซ่บหลาย ดิ
โอ้โหฉันเลยไปจดเอาไว้ ชนะเลิศ
ดูต้องลบมา
ขาจะเว่าอะไรลืมเบิ้งเขา
เขาบอกอะไรอยู่ แซ่บ อืมถ้ามี ใบขิง สุดยอดเลยนี่ กรุงเทพมีขายหมดแล้วเนาะ
ภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยพูดถึงเหมือนกันเนาะ
อืม อืม
อืม ย้ำเนาะภาคเหนือนี่ยังใช้ใบขิงสุดยอดภาคอีสานก็ใช้ใบขิงก็ใช้บ่คือกันเนาะ แต่ภาคเหนือบ่มีใบบักสัง เนาะ
หืม แป้งเหรอ
ใบบักสัง เอาใบใช้ซุปน้ำไม้ส้มซุปน้ำไม้ดองอ่ะ หน่วยใช้จำหมกเกาะกอจำหมกแตงอะไรเลย
ดูกล้อง
อืม
ยำเห็นหน้า
โอ้ยนานใหญ่แบบนั้น เห็นพูด นานใหญ่เต็มกล้องแล้วยังไม่เห็นหน้า
อืม โอ้ โอ้ พวกผักแพรว กินเข้าไป
คือผักเผ็ดอ่ะ
อืมสาลิ้นเนาะ
อืม แซ่บๆจะอยากให้ว่าพี่ได้มากิน
เนาะ
อืม อยากให้ทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปได้มากินน้ำกัน ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮามีวัตถุดิบครบต้องซื้อกินอย่าให้กินเองเลยนะ
ไม่กินเลย
เพื่อตามใจปากเจ้าของครับจ้ะ
คนชัยภูมิกับคนอีสานเบอร์เบอร์เหนือกับบ้านนะครับ
อืม
เบอร์เหนือขายน้ำปู
เดี๋ยวขายน้ำปูผ่านเว็บไซต์ เดี๋ยวขายน้ำปูผ่านเฟซบุ๊ก เพราะพี่อยากได้น้ำปูติดต่อมาเลยได้จ้ะ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลย
อืม
สาวอีสานจะไปกวนน้ำปูเอง เฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลย แต่ภาคอีสานปูบ่ค่อยมีคือภาคเหนือเลยจ้ะมันเป็นอย่างก็เป็นสั้นบูเนาะ
บ้านเรากินตัวน้อยมึง เกียดบ้านสาวทางก็ไปกินตัวน้อย ซ้ำนิ้วซี่ทำนิ้วก้อยไปหากินมึง แม่นบ่ล่ะ
ภาคเหนือปูหลายหลายตอนนั้นสาวอีสานกับบ่าวเหนือไปหาปูมาเฮ็ดน้ำปูแบกมาว่าจะเป็นลมจะหลายหลาย <laughs> นี่ยังว่าหลายกระสอบเนาะเอารถลากน้ำไปลากเอาโอ้ยแต่ข้างหลายเนี่ย
กินข้าวเหนียวเรามากินอาหารพื้นบ้านมาให้โอ้โห ถ้าบางเหนือเจอของแซ่บบางเหนือบ่ค่อยพูดเลย อยากจะมิสซิลี่เลยกินกินกินหรอ นั่นบางเหนือเลยเรียกว่าพี่ มายกคอไปกินพร้อมกัน
อืม กินพร้อมกันหลายๆคนก็แซ่บ
อืม
เอิ้นไม่เป็นมากินพร้อมกันได้กินได้กินแซ่บมิสซิลีจ้างคนจ้างมิสซิลี
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เข้าอยู่นั่นกี้ยื่นมือเอาเข้าไปอีก
เอาทิชชู่
พูดแล้ว
โอ้ย
กูกินนั้นเบาเหนือ น้องเมย์มันเละแบบนี้เลย พูดจำมาคนผมเคยกินแล้วเนาะ
อืมไม่เคยกินอย่างน้ำปูมันมีขายภาคอีสาน
เนาะ เนาะ
ต้องสั่ง
มาที่เขาว่าอืมมันคือยำ มันคือ เหมือนน่ากินนะรสชาติเป็นแบบใดเนี่ย เวลากินเข้าไปมันมัน เนาะ
เมื่อก่อนสาวอีสานยังไม่ได้แต่งงานกับบ่าวเหนือยังพันได้พ่อกัน สาวอีสานไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันจ้ะ ไปอยู่กับพี่ป้อมกับพี่มี รู้จักน้ำปูเลยบัดนี้ น้ำปูมันยำแทนน้ำไม้กับมันตำใส่มะกอก
อืม ตำใช่มันก็เด็กกระดำ
อืม พี่ป้อมกับพี่เมย์พาเฮ็ดบัดนี้กินเลยบัดนี้ แต่นั่นมากินตลอดเลยจ้ะ
อืม พักมันขม ไม่ค่อยขมเนาะ
มันเท่ามัน
เพราะว่ามันโดนน้ำบอก เนาะ
ฝนมันจกจากเทีย
อืมแซ่บเลย ยอดดอกคำจุ
กินยอดดอกดอกเลี้ยงเด้
เหมือนเนาะ
คือ กินไม่ดอกบ้านน้องกินไม่ดอกดอกเลี้ยง
นี่ครับ ผักเกาหลี เหมือนยอดดาวเรืองครับยอดดอกดอกคำพุจูนี่ครับบ้านเฮาเนี่ยนะ เรียกไงเหมือนใบกัญชาเรียกนั้นเนาะใช่ใช่
ว่าไป
แซ่บ แต่ถ้ามันได้น้ำหลายๆขม สังเกตดูละ
อ้าวต้นน้อยอยู่ มันใหญ่ๆไม่ได้ก็เก็บมากินไม่ได้ก็เก็บมากิน
เนาะ ท่านอิ่มคือเอี่ยมเหรอ
อิ่มแล้วสิ
บอก ขวาน อืม เนี่ย เขาอบเนาะเปื่อยมันเนาะ
อืมเฮ้ย ห่างๆน้ำมันกับเฮ็ดเมนูแบบที่แล้วมันดีแม่นบ่ล่ะ
อืม
กินน้ำมันกินทอดกินอย่างชั่วโมงไหนก็บ่ดี
ความดันขึ้น
อืม ถามหมอความดันยามใด อ้วนขึ้นซุงวด
อืมหอมพริกไทยพร้อม โอ้แซ่บ เข้ากันอยู่ เดี๋ยว พี เอฟ ซี เปิดเข้ามาดูมันต้องปลาดุกกะ เนาะ
กินไปเดี๋ยวเมื่อวานนี่ก็กิน
เมื่อวานนี่ก็กิน
อืม
ปุ๋ย ดำคลึงตึงอ่ะ
มึงจะว่ามันนะเนี่ย
ไก่
เราบ่มีน้ำมันได้นี่ มันเต็มหน้ารถ
มันหนังมันอ่ะ
อืม
แค่แซ่บสาวสารมันน้องดิวนอน
บอก
อืม เนี่ย
อ่ะ เอ้ย เอาเนี่ยจานทำไงจกเอาจกเอาเนี่ย
วันนี้ได้ใส่ ยำ หน่อไม้ใส่ผักไผ่เนาะ
อืม
หมดมาม่าบ่ค่อยได้ใส่
เขาอยากกินว่าจำเป็นต้องมีวัตถุดิบครบประจำ ขอให้มีน้ำปูกับพริกก็เฮ็ดได้แล้ว พริกหนุ่มเนี่ยบางเทื่อบ้าวเหนือสาวอีสานบ่มีก็บ่ใส่แต่ตามใส่พริกแห้งเลย
นี่คือ
ยำหน่อ เอาอยู่เมืองนอกใช่มันคือบ้านเฮาบ่คือหรอกจ้ะ เอาเท่าที่เฮามี กินพออยู่ได้ อืม
มันเนาะ มีขนาดไม่ได้ทอดอะเนาะ
อืม มันคักมันแน่ มือมันเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวจัง
อืม
เออลองใต้ต้นน้ำปลา
อืม หอม อ่ะ งูจะบอกไง
แซ่บทุกวัน
อืมจับดี ล้ำขนาดเลยครับล้ำแต่ละวัน
แซ่บอีหลีอีหลอ
เนี่ย ต้องลืม
อ่า
ลืมในคำเข้า มิดแป๊บหนึ่งเนาะ
หืม
เสาพูดแป๊บหนึ่งเนาะ ใช่ เอาเลย
หลายๆคนอาจจะไม่เคยกินเนาะยำหน่อใส่น้ำปูเนาะเพราะว่าบ่มีน้ำปูเนาะ
อืม
พี่คนหนึ่งเพิ่นก็คอมเมนต์มาจากเมื่อวานน่ะ ว่าพอเพิ่นได้ลองกินน้ำปูเพิ่นมากมักจะหาหาซื้อยากบ่ฮู้สิไปหาซื้อใส่ซั่น
แพงผมละ
รอเบ้า รอเบ้าเหนือกับสาวอีสานไปบ้านกันได้จ้ะบ้านเหนือกับสาวอีสานสิไปเคี่ยวน้ำปูขาย
แพงผมละกิโลนึงแม่นสามกิโลบ่ห้าร้อยบ่
สามร้อยหกสิบ
อืม
อยู่เชียงรายกิโลบ้านเบ้าเหนือกิโลสามร้อยหกสิบจ้ะน้ำปู มันเฮ็ดยาก
นี่ขนาดคนบ้านกันซื้อเหมือนกันเด้
เมื่อก่อนสาวอีสานอยู่บ้านเฮ็ดสามคนกับพ่อแม่เบ้าเหนือโอ้ยสาวอีสานมันสิเป็นลมจะปวดแขนหลาย ทั้งกวนทั้งน้ำปูสะเด็นใส่ใส่ใส่ฮอด <laughs> หมวกกรอบหนามันฮ้อนกับฮ้อนเหม็นกับเหม็นจะตอนเฮ็ดนั่นน่ะ
หมวก
เฮ็ดยากกันเลยแพง
ต้องเผ็ดแบบนี้แหละอร่อย
เนาะ
เนาะ เนี่ย สิบเจ็ดสิบแปดนาทีละ เดี๋ยวสวรรค์เบาหน่อยจะทายเอาเป็นแบบ จนอิ่มละ เนาะ
สามชั่วโมง
อืม
กินไปว่าไปเพราะไปนี่
หอดหอดตอนเย็นไหมเนาะ เหงื่อเต็มหน้าเลย
อ๋อ เกาหลียามร้อนก็ร้อนหลายยามหนาวก็หนาวหลาย
อยู่นี่ก็ฮ้อนฮ้อน ฝนกำตก
ปีนี้แรงคักแรงแน่เนาะ
อืม
มันแทบจะบ่ตกเลย
อืมพี่ขี้เปิ้ลนานละ ครับ บ่าวเหนือกับสาวกับสาวอีสานก็ขอบคุณพี่ทุกคนเนาะ ที่เข้าไปติดตามคลิปบ่าวเหนือ กับสาวอีสานเนาะก็จะพยายามทำให้คลิปนี้มันดีที่สุดเนาะ
อืม
แต่เวลากินข้าวก็กินบ่อิ่ม นานนาน
สองคนนี้กินข้าวโดนจ้ะ
บ่าวเหนือกำข้าวยังปั้นอยู่ แต่ก็ จบคลิปและลาพี่ไปก่อนเนาะ
อืม
ติดตามคลิปหน้านะครับช่วยกด subscribe บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย